พีระมิดทางการเงินก่อนที่จะร่ำรวยต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับทุกท่านเนาะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเบสิกนะครับผมเนาะท่านที่รู้อยู่แล้วก็ เก่งมากๆนะทุกท่านนะแต่ว่าหลายท่านเนาะต้องยอมรับว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะครับผมเนาะวันนี้อาร์ตเอาหยิบเรื่องนี้มาพูดเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของการวางแผนอนาคตเนาะวางแผนการเงินเนาะเพราะว่าหลังจากนี้นะครับผมเนาะอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่วันนี้แหละทุกท่านเนาะวันนี้ครับในพีระมิดทางการเงินครับผมเนาะเริ่มตั้งแต่อะไรเลยเริ่มตั้งแต่ cash flow management ตรงนี้คืออะไรครับผมเนาะ cash flow ก็คือนะเรียกง่ายๆคือการจัดการ รายได้นั่นแหละทุกท่านรายได้วันนี้รายได้เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านครับวันนี้แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไปออมไว้บ้างหรือยังนะครับผมเนาะหลายท่านยังไม่ออมเนาะหลายท่านไม่ออมหลายท่านหนักไปกว่าอีกครับผมทุกท่าน มี cash flow เข้ามามีรายได้เข้ามานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกองอยู่ที่หนี้ทั้งหมดอันนี้คือเสี่ยงมากๆแล้วหนี้ที่ดีนะครับผมไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางท่านมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีความเสี่ยงมากๆจัดการตรงนี้ให้ดีก่อนนะทุกท่านเริ่มตั้งแต่ cash flow เนาะ cash flow management นะครับเมื่อโอเคจัดการเงินดีแล้วนะครับผมจัดการรายได้ดีแล้วมาพูดถึงการ protection protection ในขาหนึ่งนะครับผมจะหมายถึงนะหมายถึงอะไรครับผมฉุกเฉิน เงินสดฉุกเฉินต้องมี สามถึงหก เดือนของรายจ่ายนะวันนี้ถ้าเรามีรายจ่ายนะครับผมเดือนละ สามหมื่น เนาะเราต้องมีหกเท่าเนาะเต็มที่เลยหกเท่าก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทมีตรงนี้ให้ได้นะครับผมเพื่ออะไรครับมันจะต่อยอดไปอื่นๆไม่ได้ถ้าตรงนี้นะครับผมหรือว่าฐานราก protection ในส่วนของเงินสดฉุกเฉินเนี่ยหรือว่าเงินเผื่อฉุกเฉินตรงนี้ยังไม่มีนะครับผมเนาะอ่ะถ้าสมมติว่าเราทำได้แล้วตรงนี้นะครับผมมีเงินเผื่อฉุกเฉินแล้วต่อไปประกันบ้านประกันรถนะครับผมประกันสุขภาพตัวเองมีไหม เราต้องสร้าง protection ตรงนี้ก่อน เพราะว่าวันหนึ่งเราไป saving เราไปลงทุนนะครับทุกท่านแต่ว่าป่วยเป็นอะไรขึ้นมานะครับผมเนาะไม่มีประกันสุขภาพนะครับเงินหายจะต้องไปดึงในกองของที่เป็น invest ลงมานะครับเนาะหรือบางคนยังเก็บไม่ได้เลยไม่มี invest ด้วยนะครับ cash flow management ยังไม่ถูกเลยนะมันยิ่งไปกันใหญ่เลยทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับ protection เนาะขาที่หนึ่งก็คือมีเงินเอ่อฉุกเฉินไหม สามถึงหก เดือนมีประกันไหมครับทุกอย่างต้องมีประกันหมดประกันบ้านประกันรถประกันสุขภาพเมื่อมีตรงนี้แล้วจัดการตรงนี้ได้โอเคแล้วนะครับผมทุกท่านต้องขยับไปนะการออมออมระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับผมระยะสั้นคือกองออมไว้ในฝากประจำธรรมดาระยะกลางก็คือพวกกองทุนรวมนะครับผมเนาะระยะยาวก็คือพวกบำนาญเอ่อประกันประกันบำนาญนะครับผมหุ้นเนาะที่มีความเสี่ยงสูงหน่อยนะต้องไอ้พวกนี้ต้องอาศัยการ วางแผนยาวๆ ทุกท่านก็ต้องมาวางแผนตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มันรวมถึงการ invest ด้วยเนาะเนี่ยมันอยู่ในก้อนนี้นะครับผมเนาะอาจจะบอกว่านะฐานล่างนะ protection คือความมั่นคง saving คือความมั่นคง invest คือความมั่งคั่ง ทุกท่านต้องจัดการความมั่งคั่งตรงนี้นะจัดการมาให้ได้เริ่มมาตั้งแต่ cash flow protection saving แล้วค่อยไป invest นะครับผมทำตรงนี้ให้ได้นะครับผมแล้วสุดท้ายก็คืออย่าลืมนะครับผมส่งมอบมรดกด้วยไอ้ตรงนี้ก็เป็นประกันเนาะหรือว่าเราต้องทำพวกเอ่อเรามีทรัพย์สินเยอะเราก็ต้องทำเรื่องพินัยกรรมไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาในอนาคตนะครับผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพีระมิดนะครับผมแต่อันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยทุกท่าน นะครับภาษี ต้องวางแผนภาษีด้วยทุกท่านไม่งั้นนะครับภาษีเอาไปกินหมดเนาะนะไม่งั้นภาษีเอาไปกินหมดไม่มีการจัดการไม่มีการวางแผนลดหย่อนนะครับผมเนาะไม่มีการซื้อประกันไม่มีการซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไอ ที เอฟ มาลดหย่อนอะไรพวกนี้ทุกท่านทำให้เราต้องจ่ายเงินนะครับมากขึ้นนะเงินแทนที่เราจะเก็บได้มากขึ้นเราต้องจ่ายภาษีมากขึ้นการจ่ายภาษีเป็นเรื่องที่ เป็นหน้าที่ของเราเนาะเราไม่ควรหลีกเลี่ยงแต่เราสามารถที่ จัดการมันได้วางแผนมันได้นะจ่ายให้น้อยที่สุดแต่อยู่ในกรอบของกฎหมายนะอยู่ในกรอบของประชาชนที่ดีของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกท่านครับเราจะมีการเงินที่ดีในอนาคตนะครับผมเราต้องวางแผนตาม พีระมิดทางการเงินแล้วก็มีการวางแผนภาษีด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะมีความมั่นคงมั่งคั่งและก็ร่ำรวยได้ถ้าปราศจากวิธีพวกนี้แล้วร่ำรวยยากครับทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ฝากพีระมิดทางการเงินด้วยนะ